ถึงแม้จะเข้ารอบแต่ก็ยังโดน วิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องนั่นคืออังกฤษนะครับ
ครับผม
ก็เขาบอกหลายวันก่อนถึงรอบแปดทีมสุดท้ายกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย สื่อของอังกฤษต่างนำเสนอข่าวว่าเซาธ์เกตเนี่ยนะครับนำทีมลงซ้อมด้วยการใช้เซนเตอร์แบ็กสามคนจนทำให้ดูเหมือนว่าเซาธ์เกตจะให้ทีมออกสตาร์ทด้วยระบบหลังสาม ก็ถือว่าต่างจากเกมก่อนๆสุดท้ายพอถึงลงสนามปุ๊บอังกฤษก็ใช้แผนแบบที่ว่าจริงๆเซาธ์เกตบอกว่า ก็ชนะได้สามจากสี่นัดและยังเป็นการชนะได้หลังจากที่มีแผนนะครับเผยแพร่ออกไปอย่างหนักด้วย
ครับผม
ทุกวันนี้เนี่ยพยายามทำงานกันให้ยากสุดๆเนื่องจากว่าอะไรก็ตามนะครับที่ทำไปเนี่ยอาจทำให้คู่แข่งต้องแปลกใจ และก็ถูกนำเสนอนะครับก่อนสามวันก่อนถึงเกมด้วยก็คือความลับในการซ้อมก็ทำให้ค่อนข้างน่าประหลาดใจทีเดียวก็ไม่รู้เรื่องนะไปไปมาสมมติสัมภาษณ์
ครับผม
คือโดยรวมเนี่ยสุดท้ายคือยังไงจะบอกว่าหลุดไปดีแล้วเหรอ
ไม่ครับคือเซาเกตจะเซาเกตจะสื่อว่าพอคือการเอาเอสลี่คอนซ่าลงเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเตรียมมาเซอร์ไพรส์ทางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์
หรือเขาตั้งใจยังไง อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ย
แต่หลุดออกมา สาม วันก่อนแข่ง แต่จริงๆเนี่ยเมื่อมาร์กีฮีโดนแบนเนี่ยมันก็หวยไปออกได้ไม่กี่คนหรอกครับ
อ่าอ่า
เพราะว่าเซนเตอร์อังกฤษก็มีแค่ลุยส์ดัง
อืม
มีทางด้านคอนซ่าคือต้องเลือกคนใดคนหนึ่งแล้วลุยส์ดังยังไม่ได้ลงเลยคอนซ่าเคยลงมาแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ตัดสินใจได้ไม่ยากครับ แล้วก็จริงๆเนี่ย ก็น่าบ่นครับ เพราะว่า line up ทีมชาติอังกฤษเนี่ยสี่แมตช์ที่แข่งมา
อืม
สี่หรือห้าแมตช์ที่แข่งมาเนี่ยโอ้โห หลุดมาทุกเกมนะครับก่อนเริ่มการแข่งขันเนี่ยบอกเลยเขาสื่อบอกเลยว่าเทรนต์เนี่ยน่าจะมียิงกองกลาง แล้วพอเล่นไปสองแมตช์ไม่ work ใช่ไหมครับ
อ่า
แมตช์สุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม สื่อก็บอกว่ากาลาเกอร์น่าจะลงมาแทนเทรนต์แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่า เออก็นั่นดิ
แล้วพอเข้ามาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สื่อก็บอกอีกว่า โอ้โหกาลาเกอร์ไม่ work เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคอบบี้เมนูลงมาแหละ
แล้วก็
แล้วก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็คราวนี้เนี่ยมาบอกว่าซ้อมแผนหลังสามเล่นแผนหลังสามแต่ว่าของจริงเนี่ย ไปเล่นหลังสี่นั่นแหละ ในเกมล่าสุดครับ
ใช่จริงๆก็คือเหมือนหลอกอยู่ดี
ครับผม
เดี๋ยวจะบอกว่าสุดท้ายเขาก็เล่นแผนเดิมนั่นแหละ
ครับผม แค่ตัวที่จัดลงไปเนี่ย
อ่า
แต่มันเป๊ะ มันเป๊ะออกมาทุกเกม แล้ว line up เป๊ะออกมาทุกเกม
ก็คือสรุปคือภาพที่สื่อเห็นนะมันไม่ได้ผิดว่าใครจะเล่นนะแต่ว่าสุดท้ายระบบที่เซาธ์เกตทำก็ยังยังคงยึดตามที่เขาวางไว้นั่นแหละ
ครับผม ใช่ครับ
อ่าแต่สุดท้ายถ้าจะต้องพูดกันตามตรงจริงคือ แล้วเมื่อไหร่มันจะเล่นดีล่ะ
ใช่ครับ
ถ้ามันยังเล่นแบบเดิมแบบที่เซาธ์เกตต้องการเนี่ยแล้วผู้เล่นคุณภาพมันก็ดีแต่ทำไมผลงานมันออกมายังเป็นแบบนี้นะครับอ่าเรื่องของจู๊ดเบลลิงแฮมด้วย
ครับผมก็ยังอยู่ที่ทีมชาติอังกฤษนะครับ
อืม
คือจู๊ดเบลลิงแฮมเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยว่าอยากเจอใครบ้างซึ่งจู๊ดเนี่ยชมสเปนเลยว่าเล่นได้ดีมากๆนะครับในช่วง
ครับ ครับ
สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรก็เป็นไปได้ครับ หวังว่าอังกฤษจะได้เจอสเปนในรอบชิงชนะเลิศครับ สเปนเล่นได้ดีมากๆครับก็คือ จู๊ดเนี่ย พูดเลยว่าอยากเจอทีมชาติสเปนมากกว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ เพราะว่าสเปนเนี่ยเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมทีมเขาหรือเปล่าที่มีอยู่ใน ทีมชาติสเปนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ่า
อย่างนาโชเนี่ยเคยร่วมงานกัน
ใช่ใช่เขาเล่นในมาดริดเนาะ
ผู้เล่นในมาดริดครับผม ซึ่งก็ถือว่าการสัมภาษณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการมองข้ามทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือเปล่า ก็มีหลายคนตั้งคำถามนะครับสำหรับอังกฤษกับสเปนเนี่ยไม่เคยดวลกันในยูโรเลยมาตั้งแต่หนึ่งปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ซึ่งปีนั้นอังกฤษเนี่ยชนะจุดโทษสเปนในรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับ แล้วก็ในรอบ
ครับ
สี่ ทีมสุดท้ายเนี่ยถ้าใครจำกันได้ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลย แกเรธ เซาธ์เกตก็ยิงจุดโทษพลาดครับ อังกฤษก็จอดป้ายที่รอบรองในครั้งนั้นครับผม
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ